โรงเรียนบ้านทุ่งกระถินยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2484 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลดงคอน อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บุคลากรในโรงเรียนประกอบไปด้วย 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน นางราตรี ชำเกต ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 2. ข้าราชการครูสายผู้สอน จำนวน 12 คน 3. พนักงานราชการ จำนวน 2 คน 4. ธุรการ จำนวน 1 คน 5. นักการภารโรง จำนวน 1 คน และ 6. แม่ครัว จำนวน 1 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 129 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน ฉลาดใช้เทคโนโลยี มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน
อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี วิถีเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ร่าเริง แจ่มใส ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน สีเหลือง น้ำเงิน
โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน ดำเนินการโดยใช้เกณฑ์มาตรฐานการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานและพัฒนาสู่การประเมิน 5 มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านทุ่งกระถินได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน เพื่อดำเนินงานอย่างชัดเจน และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน แผนปฏิบัติการ โครงการ กิจกรรม ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของโรงเรียน
มีการนำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวันที่มีความถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เช่น รายการอาหารที่แสดงถึงคุณภาพอาหาร สารอาหารที่ครบถ้วน มีคณะกรรมการการตรวจสอบดำเนินงานทุกตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาโครงการอาหารกลางวันให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านทุ่งกระถินมีการบริหารการเงิน สินทรัพย์ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายตามระบบบัญชีการเงิน เพื่อรองรับการตรวจสอบ และมีการรายงานผลการดำเนินงานด้านการเงินกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการกำกับติดตาม นิเทศ ประเมินผล เพื่อไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารกลางวัน โดยใช้วิธีที่หลากหลาย เช่น การอบรมพัฒนา ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และรายงานผลการดำเนินงาน มาตรฐานที่ 2 ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน มีหลักสูตรหรือหน่วยการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีจัดการเรียนรู้และกิจกรรมเพิ่มความรู้ที่หลากหลาย มีแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ เป็นแปลงเกษตรปลอดสารพิษ สามารถเพาะปลูกผักมากมาย เช่น ผักบุ้งจีน กะหล่ำปี ผักกาด ต้นหอม ผักชี กวางตุ้ง มะเขือยาว มะเขือเจ้าพระยา มะละกอ มะขาม กล้วย ฟัก เป็นต้น มีการจัดผลผลิตการปลูกพืช และการแปรรูปผลผลิต เช่น การทำผักกาดดอง การทำกล้วยฉาบ การแปรรูปมะขาม โดยมีการขยายผลการจัดการเรียนรู้ไปสู่ชุมชน เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ พร้อมกันนี้ยังป้อนผลผลิตสู่โครงการอาหารกลางวัน โดยผ่านระบบสหกรณ์อีกด้วย โรงเรียนมีโครงงานและวิธีการปฏิบัติงานเป็นเลิศ จำนวน 3 โครงงาน 1. โครงงานน้ำสมุนไพร 2. โครงงานผักกาดดอง 3. โครงงานกล้วยแปรรูป ซึ่งกิจกรรมโครงงานต่างๆ มีการวัดและประเมินผลอีกมากมาย และมีการรายงานผลนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาหลักสูตรต่อไป มาตรฐานที่ 3 ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน มีแนวทางการดำเนินงานและพัฒนาสู่การประเมิน มีข้อมูลภาวะโภชนาการของนักเรียน มีการคัดกรองภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ในภาพรวมตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อสรุปข้อมูลสารสนเทศ พบว่าไม่มีนักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักต่อส่วนสูง ส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ และภาวะน้ำหนักต่อส่วนสูง สูงกว่าเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ 0 ได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาสู่การประเมิน มีการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์มาจัดทำรายการอาหารให้ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เลือกเมนูอาหารที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียน สร้างแบบสอบถามความต้องการในการรับประทานอาหารของนักเรียน โดยให้นักเรียนเป็นผู้เลือกสัปดาห์ละ 1 ครั้ง บรรยากาศสภาพแวดล้อมภายในโรงอาหาร สะอาด มีที่นั่งรับประทานอาหารเพียงพอต่อความต้องการ สถานที่ประกอบอาหารสะอาด พื้นโต๊ะอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร ภาชนะอุปกรณ์ จาน ชาม ถ้วย เก็บคว่ำในภาชนะที่สะอาด ปกปิดมิดชิด ผู้ประกอบอาหารเป็นผู้มีสุขภาพดี แข็งแรง ไม่เป็นโรคผิวหนัง ห้องสุขาสะอาด ถูกสุขลักษณะ ผ่านตามเกณฑ์ประเมินสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม 28 ข้อ และที่สำคัญยิ่ง ยังมีการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ทางโรงเรียนบ้านทุ่งกระถิน จัดการบริการอาหารกลางวันให้นักเรียนอย่างทั่วถึง มีปริมาณเพียงพอ อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการครบ 5 หมู่ และมีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดภายในโรงเรียนจำนวน 5 จุด ซึ่งเพียงพอต่อนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน มาตรฐานที่ 4 ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านทุ่งกระถินมีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนมากกว่า 3 แห่ง 1. โรงสีธนกร 999 บริจาคข้าวสาร 300 กิโลกรัม 2. ห้างทองเอี่ยมเจริญ บริจาคข้าวสาร 45 กิโลกรัม 3. ดอกผลกองทุนอาหารกลางวัน บริจาคเงินจำนวน 20,000 บาท ทางโรงเรียนได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย 3 รูปแบบ 1. การเผยแพร่ผ่าน Facebook 2. การเผยแพร่ผ่าน LINE 3. การเผยแพร่ผ่านเสียงตามสายของโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านผลผลิตและผลลัพธ์ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการใช้เกณฑ์มาตรฐานการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน เป็นแนวทางในการดำเนินงาน จากการดำเนินงานอาหารกลางวันตลอดปีการศึกษา พบว่านักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักต่อส่วนสูงจำนวน 0 คน คิดเป็นร้อยละ 0 มีนักเรียนที่เป็นภาวะส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์จำนวน 0 คน คิดเป็นร้อยละ 0 และมีนักเรียนที่มีภาวะน้ำหนักต่อส่วนสูง สูงกว่าเกณฑ์จำนวน 0 คน คิดเป็นร้อยละ 0 โรงเรียนได้ตระหนักเห็นความสำคัญของการจัดทำโครงการอาหารกลางวัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และตอบสนองนโยบายของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารกลางวันครบ 100% สะอาด ถูกสุขลักษณะ และได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สมบูรณ์ สมวัย มีน้ำหนักส่วนสูง ตามเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้มีการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ